ไลฟ์ยังคะ เหมือนทำไมเครื่องอ้อยไม่ขึ้น ขึ้นแล้วใช่ป่ะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับสถานที่ใหม่ค่ะ ตลาดเบนชัวนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้อยย้ายมาจากศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะ ตอนนี้ที่ตั้งเรานะคะ อยู่ที่ตลาดเบนชัวค่ะ ติดถนนกาญจนาภิเษกเลยค่ะ เลยจากสถานที่เดิมมาเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็จะเห็นร้านของเรานะคะ ป้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดๆ รับประกันว่ามีรถสวยๆ ให้เพื่อนๆดูกันอีกเพียบเลยค่ะ แต่วันนี้อ้อยเอามารีวิว 1 คันให้เพื่อนๆดูกันนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton ค่ะ เป็น cab นะคะ ตัวยกสูง GT ตัวท็อปสุดกล้องรอบคัน ออปชั่นเต็มๆนะคะ สีส้มสวยๆ แบบนี้เลย แล้วที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะ มีการติดตั้งโป่งล้อแล้วก็เปลี่ยนล้อมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะ อยากได้รถสีแจ่มๆนะคะ วิ่งอยู่บนถนนที่ดูโดดเด่นมากๆเลย อ้อยนำเสนอคันนี้เลยค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตามอ้อยเข้ามาดูรีวิวกันแบบใกล้ๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ มากันที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าคันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daytime เป็นเส้นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นเส้น LED ส่องสว่างสวยงามมากๆค่ะ แอบเห็นตำหนินะคะ ก็จะเป็นสีกระเทาะ คือในกรณีที่บางทีอ้อยว่ามันเกิดจากการที่หินกระเด็นใส่นะคะ ตรงนี้ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวทางร้านดำเนินการนะคะ เก็บให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ โอเคด้านหน้านะคะ ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวสติกเกอร์นี่เลยไททันสปอร์ตนะคะ บางคนคือติดแล้วมันรู้สึกว่ามีอะไรติดแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูสวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีเงินค่ะ มาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนรถนะคะคันนี้เป็นทะเบียนต่างจังหวัดนะ แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านนะคะดำเนินการย้ายเข้าเป็นป้ายกรุงเทพให้ลูกค้านะคะ โอเค นี่เลยที่อ้อยบอกนะคะ กล้องหน้ารถติดมาแบบนี้เลย เวลาเข้าจอดนะคะ เห็นด้านหน้าได้ชัดเจนแน่นอน ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขับไปชนหรือไปเบียดกับอะไรมีกล้องคือเหมือนเห็นด้วยแบบว่ามายืนดูอะไรอย่างนี้เลยนะประฟิลประมาณนั้นเลย แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวค่ะ อยู่คู่กันแบบนี้เลย คิ้วโครเมียมสีเงินนะคะทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามอ้อยมาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ว่าคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กของ TE37 นะคะ เป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ ก็คือนี่เลยมาแบบเต็มๆวงแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูด้านในนะ ด้านในตัวโช้คนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ยังคงสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ดูกันได้เลยนะ อ้อยเปิด คือให้ดูแบบไลฟ์ด้วย ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าพูดผิดก็คือพูดผิดเลยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ฝาครอบกระจกนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคะ แคปยกสูง มีการติดตั้งในส่วนของตัวบันไดเสริมข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนี่เลย ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ช่วยการขึ้นลงที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ บ้านไหนมีเด็กมีผู้สูงอายุนะคะ บันไดเสริมข้างจะช่วยในการก้าวขึ้นลงที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค ประตูนะคะ ระบบประตูของคันนี้นะคะ จะเป็นกุญแจ smart keyless ค่ะ สามารถ ให้มาทั้งหมด 2 ดอกนะคะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกนะคะ จากมือจับประตูปุ่มสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ กด1ทีนี่เลย ฝากระจกพับให้ด้วยอัตโนมัตินะคะ เวลาปลดล็อกกดอีก1ทีนะคะ ก็เปิดให้เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านในนะคะ แผงข้างสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นหนังทั้งคันนะคะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็จะได้หนังแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะ เห็นอาร์คนี่เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ แล้วก็บาร์โค้ดนะคะ แผ่นเพจที่ติดตั้งจากโรงงานที่อ้อยเคยบอกนะคะ นี่เลยค่ะ ยังอยู่ในสภาพที่เห็นตัวหนังสือได้ชัดเจนนะคะคันไหนไม่มีอาจจะบังเอิญเผลอลอกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แต่ว่ารถที่ร้านอ้อยทุกคันมีหมดนะคะ ก็โอเค แผงข้างด้านหลังนะคะ นี่เลย ตัว cab เปิดแบบ smart cab นะคะ เปิด cab ขึ้นลงได้สะดวกสบายมากๆค่ะสำหรับลูกค้าที่หา cab สี cab ยกสูงสีส้มนะคะ คันนี้เลยมาดูนะมาดูและตัดสินใจได้เลย อ้อยให้ดูทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่า ให้ดูจริงๆ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ มากันที่โครงสร้างด้านหลังนะนี่เปิดให้ดูเลยนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ ไม่มีการตัดต่อตะเข็บทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะ ซื้อรถกับเราเราการันตีโครงสร้างนะคะ ถ้าตรวจเจอชนหนักมานะ ตัดต่อตัวถังนะคะ ยินดีซื้อคืน ในราคาที่ขายแถมให้ค่าตกใจด้วยบอกเลยให้ค่าตกใจ <laughs> โอเค ด้านหลังนะคะ สีด้านข้างสีเต็มนะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยหินกระเทาะนะคะ ซุ้มล้อล้อ TE37 นะคะ ไฟท้ายค่ะ ถ้าตัวยกสูงนะคะ จะได้ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED เหมือนกันค่ะ วิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลย เวลาเปิดไฟกลางคืนนะคะ ดูสวยงามและดูสวยงามและชัดเจนมากๆค่ะ โอเค ด้านในส่วนของตัวท้ายรถนะคะ ก็จะมีการติดตั้งกันชนเสริมท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กล้องมองหลังค่ะ แล้วก็มือจับประตูเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพแม็กไลเนอร์กันเลยนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์นะคะก็ มีขนของมาบ้างนะคะ ก็จะมีสีเลอะๆอยู่เนาะอันนี้เดี๋ยวทางร้านล้างทำความสะอาดให้นะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ การันตีน็อตเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรอยขีดขูดบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นส่วนที่รับเขาเรียกว่าอะไรนะ รับรอยอ่ะโดยตรงนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแม็กไลเนอร์นะคะ ในการที่จะแบบปิดทับเขาไว้นะคะ ก็ตรงนี้การันตีว่าด้านหลังฝาเดิมนะคะ ท้ายเดิมหมูถอยหนักมาก โอเคแอบเห็นตำหนิอีกหนึ่งจุดค่ะ เดี๋ยวพี่ อ่ะซูมให้ดูเลย กันชนเสริมท้ายนะคะ น่าจะไปเบียดกับอะไรมานะคะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวทางร้านเก็บให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ด้านข้างนะคะ สติกเกอร์ไททันพัทนะ สีเต็มนะ ฝั่งนี้สีเต็มนะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันค่ะ อยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารเลยค่ะ ก็เวลาเติมน้ำมันนะคะรองรับน้ำมันดีเซลนะคะ ยุคน้ำมันแพงๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ต้องใช้รถเนาะทำมาหากินก็สู้ไปด้วยกันนะคะ โอเค ทางร้านเราก็มีแค่โปรโมชั่นดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปนะ เรายินดีให้ทุกคนแบบออกรถกับเราได้แบบ happy ที่สุดนะคะ ก็สู้กันไปค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่มือจับประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็น smart keyless เช่นกันค่ะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับฝั่งคนนั่งได้เหมือนกันนะคะ มาดูสภาพด้านในตัวรถกันเลยนะ สภาพด้านในตัวรถนะคะ สภาพสวยๆเหมือนกันค่ะ เป็นหนังสีดำนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ สภาพใหม่ๆเลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยจ้า ใครหาอยู่นะคะ แคปสีส้ม สภาพสวยๆ ตัว GT นะคะ สเปคแน่นๆ แผงข้างอ่ะประตูแคปนะคะ นี่เลยมีลำโพง มีที่วางแก้วนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยนะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆ สวยขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ บอกเลยใครหาอยู่รีบๆมาดูคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะ เดี๋ยวไอ้ไปเปิดฝากระโปรงหน้าแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆดูกันก่อนได้เลยนะคะ รอบๆคันไอ้บอกเลยว่ารถสวยมากๆเลย ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้เป็นรถที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งคันนะ ได้เครื่องยนต์แรงๆนะคะ แรงม้าเยอะๆ แล้วที่สำคัญค่ะ สีคือสีส้มอ้อยไม่ได้ค่อยได้บ่อยๆนะ ส่วนใหญ่อ้อยจะได้สีขาวสีเงิน สีดำสีเทาอะไรอย่างนี้นะ สีส้มนานๆทีอ้อยจะเจอทีนึงนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เราได้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซล 181 แรงม้านะคะ อยากให้เพื่อนๆดูสภาพเครื่องยนต์นะอ้อยบอกเลยว่าสีแต้มจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมนะ คือสวยๆเลยค่ะ สภาพสวยๆไม่มีความเยิ้มห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะนี่เลยค่ะ ฝากระโปรงหน้านะคะ มีไขออกมานะ แต่การันตีว่าไม่ได้ชนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยตัวฝายังรูกลมอยู่เลยนะคะ ฝาเดิมนะ ฝากระโปรงหน้ามีไขนะคะคานหน้าให้เพื่อนๆดูกันเลยนะ คานเดิมนะคะ นี่เลย นะคะคานเดิมรูกลมนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์น่าจะเกิดจากหินกระเทาะ เพราะว่าอันนี้ก็ยังมีรอยหินกระเทาะอยู่ เจ้าของเดิมอาจจะขับค่อนข้างเร็วหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ อาจจะมีรอยบ้างทั่วไปตามการใช้งาน แต่ว่าเราการันตีว่ารถไม่มีชนมาแน่นอนค่ะ แค่แกะฝาหน้าทำสีทั่วไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอยก นิดนึงมันหนักมาก แป๊บหนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลย ดูสภาพภายในตัวรถกันนะคะ มาเลยมาดูด้วยกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่คอยติดตามอ้อยมาตลอดเลยนะ บางคนบอกว่า ดูคุณอ้อยทุกคลิปเลย พูดเร็วมากโอเค ต้องขอโทษนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าพูดแบบตึ๊ดๆๆๆไม่รู้หายใจทางไหนเหมือนกันโอเค มากันที่ด้านในตัวรถกันนะคะ สภาพภายในก็เป็นหนังทั้งคันแบบนี้เลย คืออยากให้เพื่อนๆดูหนังตรงนี้คือมันแน่นมากๆ แล้วมันตึงมาก คือไม่ได้มีความย่นหรือการใช้งานที่ขึ้นลงขึ้นลงและทับตัวเบาะเลยนะคะ ทุกอย่างยังแบบแน่นและตึงค่ะ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะโอเค มาที่ออปชันนะคะ ฟังก์ชัน Triton ก็คือจะเหมือนกันหมดกับทุกคลิปที่อ้อยเคยรีวิวนะคะ ตัวหน้าจอก็แสดงผลกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ CD MP3 USB ช่องเสียบ AUX นะคะ แล้วก็ USB HDMI ก็คือมีครบแสดงผลอยู่ตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะแอร์ก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ได้ทั้งหมด 6 เกียร์นะ เบรกมือที่เก็บของที่วางแก้วช่องเก็บของนะคะ ก็นี่เลย book service เอกสารนะคะ เกี่ยวกับตัวรถทุกอย่างอยู่ในนี้ครบหมดนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้ไปก็คือเอา service ศูนย์มิตซูบิชิต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้รับประกัน 5 ปีนะคะ ก็ตอนนี้ปี 2019 ใช่ไหมคะ หมดรับประกันปี 2024 ค่ะ ถือว่ายังเหลือ warranty ศูนย์นะคะ อีกยาวๆเลยค่ะ ใครได้ไปก็สภาพป้ายแดงนะคะ การรับประกันจากป้ายแดง ไม่ซื้อคันนี้จะซื้อคันไหนใช่ไหมโอเค มาต่อที่ด้านหน้าของอ้อยนะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายค่ะจะเป็นระบบนะคะ ควบคุมตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ ฝั่งขวาค่ะจะเป็นระบบควบคุมตัวหน้าจอด้านหน้าของอ้อยตรงนี้เลยนะคะ การเลือกปรับทิปการเลือกโหมดอะไรแบบนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบไฟค่ะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวระบบ Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลยค่ะ แล้วก็ขวาสุดเลยจะเป็นระบบปรับกระจกค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ การใช้งานง่ายมากๆนะคะ ทุกอย่างมีสัญลักษณ์ให้เราใช้งานได้แบบง่ายมาก ไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานยังไงมันงงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะอ้อยบอกเลยว่าเขาออกแบบมาให้เราใช้งานได้ง่ายและเข้าใจง่ายมากๆค่ะ โอเค ด้านหลังนะคะ ตัวเบาะแคปนะคะ ก็เป็นหนังเช่นกันค่ะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนังสีดำแบบนี้เลยนะ คงสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ลูกค้าได้ไปรับประกันว่าไม่ผิดหวังคือไปแอบเห็นมด มีมดเดินในรถ แสดงว่าหวานมากๆนะคะคันนี้โอเค ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เลขไมล์ลืมไปเลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 23,295 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ไม่น้อยมาก คือเขารับประกัน 100,000 กิโลใช่ไหมคะ ยังเหลืออีก ยังวิ่งได้อีก คือใครที่เอาไปใช้งานก็บอกเลยว่าคุ้ม มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ สภาพนี้จะหาได้ที่ไหนเนาะ โอเค ยังไงเดี๋ยวไอ้ลงไปสรุปราคา แล้วก็โปรโมชั่นด้านล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามอ้อยมานะ ถ้าอ้อยพูดอะไรผิด ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามันก็สดๆเลยนะ ไม่ได้มีเตรียม ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราอยู่กับ Mitsubishi Triton นะคะ Cab Plus ตัว GT ปี 2019 สีส้ม เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลย มีแค่แกะฝาหน้าชิ้นเดียวนะ คือถ้ารถอ้อยแกะอ้อยจะบอกเพื่อนๆเลยว่าแกะทุกคนตัดสินใจง่าย ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ สามารถดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลย มีตำหนิอ้อยบอกมี รถสวยอ้อยบอกสวยนะคะ โอเค โปรโมชั่นนะคะ วันนี้เราเอามาขายให้ลูกค้าเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดงแบบหลายแสนมากๆเลยนะคะ แล้วโปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ยังมีค่ะดอกเบี้ย 0%ค่ะ ให้ลูกค้าเลือกฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะ อยากขับก่อนผ่อนทีหลังนะคะ ขับฟรีไปเลยนะคะ 90 วันเลยค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ เราให้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 2.79 ยาวนานสูงสุดถึง 5 ปีกันไปเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการผ่อนสบายๆใช่ไหมคะ เรามีให้เลือกยาวนานสูงสุดถึง 84 เดือนกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะดูแล้วโทรหาอ้อยได้เลยนะ ที่เบอร์ 062-564-6455 ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @nattaauto ค่ะ ช่องทางทาง Facebook Fanpage YouTube เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ณัฎฐา ออโต้ยินดีให้บริการค่ะ แล้วยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าอ้อยพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงอ้อยมีรถดีๆนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆ แบบนี้ในทุกๆวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ